สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยค่ะ ในรายการ I Like ค่ะ
I like
รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมถูกใจเป็นคนทันสมัย แล้วก็ไม่ตกเทรนด์ในทุกด้านนะคะ วันนี้จอยอวัสดามาพร้อมกับพิธีกรรับเชิญอีกหนึ่งท่านโหเท่มาก <laughs> คุณนุชนาถระวีแสงสูรหรือคุณนุชนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณนุช
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีมากค่ะ
ก็เลยต้องถามว่าวันนี้คุณนุชจะพาเราไปกดไลค์อะไร
วันนี้พาไปกดไลค์เมนูข้าวแช่ พลาดไม่ได้ร้อนๆเช่นนี้ เหมาะที่สุด
แน่นอน หน้าร้อนคนไทยก็ต้องกินข้าวแช่ คือแช่ไปในน้ำ
ใช่มีน้ำแข็งน้ำแข็ง
แต่ว่า ใช่ แต่ว่าจะบอกให้ฟังว่าหาที่ทานให้อร่อยเนี่ยยากมาก
อืมได้ยิน
วันนี้ไปไหนคะ
ที่นี่เลิศมาก
เหรอคะ
โนโวเทลกรุงเทพสยามสแควร์ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามคุณนุชไปกดไลค์กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ทั้งจอยทั้งคุณนุชนะคะ ก็มาอยู่กับเชฟอภิพงษ์เดชสุภา แล้วก็ข้าวแช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะเชฟค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
หน้าตาสวยงามด้วยนะคะ
โอ้น่ากินจังเลยเชฟ
ครับ
แกะสลักด้วยนะคะ ผักเผือกผลไม้
อร่อยไหมคะเชฟ
อร่อยมากครับ
เชฟแนะนำอะไรเป็นอย่างแรกว่าเราเวลาเราทานข้าวแช่เราต้องกินอะไรกะปิหรือว่ายังไง
อ่ะ อันดับแรกเวลาทานข้าวแช่เลยนะครับ
ไม่ให้เสียรส
อืม
ข้าวแช่ที่ส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือลูกกะปิทอด
ค่ะ
นี่คือขาดไม่ได้และเวลาจะรับประทานข้าวแช่คือว่า เรามาร้อนๆเรามาแบบเหนื่อยๆอากาศร้อนๆคือเราต้องซดน้ำก่อน
อืม อ๋อซดน้ำก่อน
เราซดน้ำ
ใช่ซดน้ำก่อน
ทุกคนซดน้ำ
ก่อน
แล้วเราจะรู้สึกว่าสดชื่นแล้ว
อืมอืมอืม
สดชื่นแล้วทีนี้คือว่าเราต้องกิน
หลังจากนั้น
ข้าวก่อนแล้วเราถึงจะตักกลับมากิน
อืม เพราะฉะนั้นเริ่มต้นอ่ะงั้นเดี๋ยวตักกะปิให้คุณนุชก่อน
ใช่
ไม่ต้องมีอะไรเริ่มต้นนะคะ
เราต้องรับประทานกับข้าวก่อน
คือต้องทานอะไรก่อนเริ่มต้นอะไรเงี้ยค่ะ
ลองกะปิ อ่า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญของข้าวแช่
ข้าวขาดกะปินี่คือไม่ใช่ข้าวแช่
ใช่ครับไม่ใช่ข้าวแช่
แล้วอะไรอีกคะเชฟ
ครับอันนี้ก็จะเป็นไชโป๊ครับอันนี้ก็จะเป็นหมูฝอยอันนี้จะออกหวานๆนิดๆอันนี้ก็จะเป็นไข่เค็มครับเป็นไข่เค็มทอด
อืม
อันนี้หน้าตาน่าทานค่ะ
น่ารักมากเลย
อันนี้อร่อยมากครับถ้าบางท่านคือไม่ชอบรับประทานหมูอย่างนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อฝอยก็มีเป็นเนื้อหวานเนื้อฝอยอย่างนี้อร่อยเหมือนกัน
อันนี้ อืม
ค่ะ
ก็จะเป็นปลาครับเป็นปลาปลาทอดปลาทอดอันนี้คือจะเป็นแบบหวานๆหน่อยเหมือนปลาเชื่อมอ่า
อื มเชฟนี่หน้าเด็กมากเลยอายุเท่าไหร่คะ
อายุ26เองครับ
อ๋อเหรอคะ
โอ้โห
ครับ
โอ้แล้ว
26เองเหรอคะ
ครับ
นี่แล้วหัดทำข้าวแช่มานานไหมข้าวแช่ที่เขาบอกว่ามันทำยากมันไม่ได้ทำง่าย
มันทำยากแล้วก็ต้องเอาใจเข้าไปใส่กับมันก็คือว่าเราใจร้อนไม่ได้อย่างบางทีอย่างผมควันเทียนอะไรเงี้ยเราต้องค่อยๆทำพิถีพิถันใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยเขายังแกะสลักด้วยเห็นไหมคะ
ข้าวก็ต้องขาวๆคือเราต้องขัดข้าวให้ดีทำความสะอาดข้าวให้ดี
ต้องตั้งแต่หุงข้าวเองด้วย
ตั้งแต่ที่เราไปเลือกเม็ดข้าวเลยเราเลือกเม็ดข้าวเราดูสีข้าวเสร็จแล้วเราจะต้องเริ่มขัดข้าวให้ขาวทำความสะอาดข้าวแล้วก็
อืม
การแช่ข้าวและหุงเราก็ต้องยืนเฝ้าอยู่ตลอดถ้าหุงสุกเกินมันก็จะเป็นเหมือนข้าวต้มไป
อืม
จะแฉะไป
แต่กะปินี่รสชาติชาววังนะรสชาติชาววัง
ฮะ
ค่ะ
จริงๆอันนี้ข้าวแช่ที่จะไปทานที่โนโวเทลนี่มาได้เมื่อไหร่คะเชฟ
มาได้ มันเดือนเมษาอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นวันที่12ถึงวันที่16ครับ
อ๋อ4 วันเท่านั้น
4วันเท่านั้นโปรโมชั่นข้าวแช่ของเราก็จะมีที่ห้องอาหารเดอะสแควร์นะครับ
4 วัน
อืม
จะมีในช่วงดินเนอร์เท่านั้นช่วงเย็น
อืม
ค่ะ
เท่านั้นครับในราคา950บวกบวก ครับช่วง12ถึง16นี้ก็จะมีโปรโมชั่นด้วยก็คือว่ามา4ท่านจ่ายแค่2ท่านพอครับ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อถ้าใครอยากทานข้าวแช่ฝีมือของเชฟอธิพงศ์ก็มาทานได้ที่เดอะสแควร์
ใช่ครับ ถ้ามาเป็นครอบครัวถ้ามาเป็นครอบครัวมีเด็กเล็กมาด้วยถ้าเด็กเล็กอายุไม่เกิน12นี่คือทานฟรีเลยครับ
ค่ะ
ต้องขอกดไลค์ให้นะคะคุณผู้ชม รีบมานะคะ12ถึง16นี้เพราะว่าคุณมาในช่วงนี้จะคุ้มมาก มีทั้งบุฟเฟ่อินเตอร์แถม
ครับบุฟเฟ่ต์อินเตอร์
มีข้าวแช่จริงๆแล้วข้าวแช่ก็ได้ทานกันตอนช่วงสายหรือบ่ายอะไรเงี้ยค่ะนี่คุณได้ทานในตอนเย็นก็แปลกแปลกไปอีกมื้อหนึ่งนะคะ
หาทานได้ที่โนโวเทลกรุงเทพสยามสแควร์นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟอธิพงศ์
ค่ะ
สวัสดีครับ
มาก ที่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ให้เกียรติกับทางรายการเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้าสรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์
ค่ะ
Social News ค่ะ
ไม่ได้ทำงานออฟฟิศเกิดอุบัติเหตุทำไง เบิกก็ไม่ได้ จะหาเงินที่ไหนมาจ่าย ใช้ซุปเปอร์เดบิตพลัสจ่ายค่ารักษา
โฆษณา
ฟังก่อน นอนโรงพยาบาลมีรายได้ พิการมีเงินชดเชย ซุปเปอร์เดบิตพลัสเจ็บก็จ่ายรายได้ไม่หด แค่วันละ5 บาท ทางเลือกดีๆจาก SCB Smart
สบายใจ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ต้อนรับศักราชใหม่รับปีงูเล็กกับรายการ I Like รายการที่จะทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยไม่ตกเทรนด์ในทุกด้าน กับอวัสดาปกมนตรีและดร.วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ ทุกวันอาทิตย์เวลา 17:30 น.ทาง TNN 24 ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา GM Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ และเข้าสู่ช่วงสรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ Social News แล้วค่ะ ข่าวแรกคุณนุชจะพาไปกดไลค์ข่าวอะไรเอ่ย
เป็น Adolfo ค่ะ เสื้อผ้าของผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าผู้หญิงนี่ถูกใจที่สุด
อ๋อ
แฟชั่นโชว์สวยทุกชุด perfect มาก
ซื้ออะไรมาใส่บ้างคะเนี่ยชุดผู้หญิง
หาไม่ได้เลยค่ะ ไม่มีไซส์ <laughs> ไซส์เล็กมาก
อ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จัดงานกันไปที่ Central World นะคะเมื่อเร็วๆนี้เป็นแบรนด์เสื้อผ้านำเข้าอีกหนึ่งแบรนด์ที่ถือว่า
ใช่ค่ะ
โอ้โห หลายๆ คนดูแล้วเนี่ยก็กดไลค์เราพาไปดูอีเวนต์ดัง อีเวนต์นี้กันเลยค่ะ
ซัมเมอร์บ้านเราว่ามีอุณหภูมิร้อนแรงแล้วด้านแฟชั่นคอลเลกชันซัมเมอร์ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันค่ะ โดยล่าสุดบริษัทบูติกนิวซิตี้จำกัดมหาชน ผู้จัดจำหน่ายเสื้อผ้าแบรนด์ดัง เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ภายใต้คอนเซปต์ Sparking Summer Journey 2013 พร้อมแฟชั่นโชว์สำหรับคนทำงาน ที่เน้นเสื้อผ้าและเครื่องประดับเพชรหรูหรา โดย By Daily by Blue River ที่ Adolfo Dominguez Mix and Match เพื่อได้เอกลักษณ์เฉพาะตัวมากที่สุด ไม่เพียงเท่านั้นยังมีคอลเลกชันที่เอาใจคุณหนุ่มๆ ที่ได้แรงบันดาลใจจากแฟชั่นในยุค 50 อีกด้วย บรรยากาศภายในงานจึงได้รับเกียรติจากเหล่าเซเลบดาราผู้จัดละครมาร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็น Sparkling Summer Journey นะคะซึ่งจัดขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับ Collection Spring Summer 2013 ซึ่งเป็นของแบรนด์ Adolfo Dominguez แล้วก็ Bydery by Blue River นะคะสิ่งที่พิเศษก็คือเราจำลองความรู้สึกจากการล่องทะเลแบบเมดิเตอร์เรเนียนแบบ jet set นะคะแล้วก็ผสมผสานระหว่างเสื้อผ้ากับเครื่องประดับจาก Bydery ค่ะ
ในส่วนของ Bridery by Blue River เองเนี่ยเราก็คือเป็น ผู้เสริมให้ เสื้อผ้าของทาง Adolfo เนี่ยดูสวยงามขึ้นนะคะจากที่สวยอยู่แล้วปกติก็คือทำให้ผู้หญิงมีความมั่นใจมากขึ้นคอลเลกชันเหมาะกับสำหรับ ผู้หญิงที่ มีความมั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ
เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ใช้ในการรักษาปัญหาเรื่องขนที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยนะคะก็มีการใช้มานานแล้วนะคะโดยหลักๆแล้วก็จะมีการใช้เลเซอร์ที่มีความเฉพาะเจาะจงกับเส้นขนมีการใช้แสงความเข้มสูงนะคะมีการใช้เครื่องไฟฟ้า ในการกระตุ้นจี้เพื่อทำลายรากขนส่วนตัวล่าสุดที่เรานำมาใช้กันในการกำจัดขนเนี่ยก็คือการผนวกระหว่างการใช้ เลเซอร์ที่มีความจำเพาะเจาะจงกับตัวเส้นขนนะคะบวกกับคลื่นวิทยุที่เราใช้สำหรับยกกระชับหน้าค่ะเพื่อประสิทธิภาพในดียิ่งขึ้นในการรักษาขนในบริเวณที่รักษาได้ยากอยู่เดิมแล้วก็ในคนที่มีผิวสีเข้มซึ่งอาจจะทำให้การกำจัดขนเนี่ยมีผลข้างเคียงได้ง่ายหรือว่าทำได้ยาก ในส่วนของตัวเลเซอร์ตัวใหม่ที่เรานำเอาตัวคลื่นวิทยุเนี่ยผนวกเข้ามากับในตัวเลเซอร์เนี่ยตัวมันจะทำให้มีการใช้ความร้อนเนี่ยไปอุ่นบริเวณรากขนซึ่งมาทำให้ประสิทธิภาพในการทำลายที่เรียกสเต็มเซลล์ที่อยู่รอบๆบริเวณรากขนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่มีขนสีอ่อนก็สามารถที่จะใช้เลเซอร์ในกลุ่มนี้ในการที่จะกำจัดขนได้มีประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในคนที่มีผิวสีเข้มก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานที่สูงมากเนื่องจากในกลุ่มพลังงานของตัวคลื่นวิทยุเองเนี่ยมันได้เรียก preheat หรืออุ่นผิวไปแล้วส่วนหนึ่งพลังงานของตัวเลเซอร์เองก็ไม่จำเป็นต้องใช้สูงมากโอกาสที่จะเกิดการ burn หรือ side effect หรือผลข้างเคียงจากการยิงเลเซอร์ก็น้อยลง จริงๆเนี่ยด้วยความว่า เลเซอร์เนี่ยมีผลกับเรื่องเม็ดสีของผิวเพราะฉะนั้นอะไรที่จะสามารถกระตุ้นให้เม็ดสีของผิวเนี่ยทำงานมากกว่าปกติเช่นการไปออกแดดจัดๆมีการทำทรีทเมนต์หรือการ ดูแลผิวที่มีการระคายเคืองของผิวบริเวณที่จะทำเลเซอร์ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะไม่ว่าจะมีการทำ AHA หรือการเลเซอร์หรือว่าการตากแดดจัดๆก่อนที่จะมาทำเลเซอร์ในบริเวณนั้นๆอันที่2ก็คือการหลีกเลี่ยงการถอนขนการแว็กซ์ขนเพราะว่าเลเซอร์กำจัดขนเนี่ยเราต้องการ target หรือก็คือตัวที่เลเซอร์จะไปจับเพื่อทำลายเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มีการแว็กซ์ขนหรือมีการถอนขนก่อนที่จะมาทำเลเซอร์มันก็คือไม่มี target ให้เลเซอร์สำหรับกำจัดเพราะฉะนั้นครั้งนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเสียเปล่าไปเป็นอย่างนั้นค่ะ
พบกับ APEC Profile Beauty ศูนย์รวมนวัตกรรมความงามครบวงจรสาขาใหม่ได้แล้ววันนี้ ที่ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ชั้น 2 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว และชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชิดลมทาวเวอร์ หากท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องใบหน้าผิวพรรณหรือรูปร่าง APEC Profile Beauty คือคำตอบค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.apecprofilebeauty.com ค่ะ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ต้อนรับศักราชใหม่รับปีงูเล็กกับรายการ I Like รายการที่จะทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยไม่ตกเทรนด์ในทุกด้าน กับอวัสดาปกมนตรีและดร.วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ ทุกวันอาทิตย์เวลา 17:30 น.ทาง TNN 24ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา GM นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด 25 ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ และเข้าสู่ช่วง I Like Thailand กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันค่ะคุณผู้ชม
I like Thailand
คุณนุชจะพาไปเที่ยวอีสานเหรอ ร้อนนะ
ใช่ ก็สู้ตาย ช่วงนี้ร้อนแต่ว่าสวยมาก
เพราะฉะนั้น
น่าเที่ยว
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เลยบอกว่าอีสาน Let's go ยังมีอะไรดีๆ คุ้มค่ากับความร้อนเยอะมาก ไปดูการแถลงข่าวกันค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดโครงการอีสาน Let's Go อีกหนึ่งกลยุทธ์ในการกระตุ้นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ผ่านคอนเซปต์ Let's Go ตามไลฟ์สไตล์ที่นักท่องเที่ยวสนใจ 5 ประเภท อย่าง Go เพลินบุญเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบทำบุญไหว้พระ โดยนำเสนอวัดที่มีชื่อเสียงรวมทั้งตำนานต่างๆในภาคอีสาน ตามมาด้วย Go เพลินกาย ตอบโจทย์สำหรับนักท่องเที่ยวที่รักสุขภาพและธรรมชาติ ด้วยการนำเสนอร้านอาหารเชิงสุขภาพ และสปาชั้นนำในภาคอีสาน Go ต่อไปเรียกว่าคู่รักที่กำลัง in love ต้องไม่พลาด Go เพลินฮักนำเสนอสถานที่สุดโรแมนติกในภาคอีสานที่รับรองว่ามาแล้วระดับความหวานของคู่รักเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมต่างๆ Go เพลินศิลป์ตอบโจทย์คุณที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านทอไหมบ้านท่าสว่าง หรือหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์และ Go สุดท้าย Go เพลินรู้เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบความหรูหราในวันสบายๆอีกด้วย
เราส่งเสริมอีสานได้เป็นแหล่งเรียนรู้ และกลุ่มเป้าหมายที่จะตอบสนองได้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามองตลาดของอีสานเนี่ยสามารถตอบได้ทุกไลฟ์สไตล์นักท่องเที่ยวสามารถเลือกเดินทางได้ และปีนี้ช่วงมันจะมีเยอะขึ้นนะครับเราคิดว่าในการทำกลยุทธ์ในการตลาดเนี่ยเราใช้การตลาดในการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า เช่นลูกค้ากลุ่มทำบุญเราก็ทำเส้นทางทำบุญให้5เส้น ถ้าลูกค้าในกลุ่มที่การทรีทเมนต์ทำสปาแบบชาวบ้านเราก็มีตอบสนองให้ ถ้าจะเป็นวัยรุ่นต้องการไปเที่ยวแบบโรแมนติกเราก็มีข้อมูลให้ในเว็บไซต์และถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไปที่เว็บไซต์isan.com ได้ หรือไปที่เว็บไซต์ททท.ใหญ่ก็ได้ เรามีข้อมูลหมดนะครับ
ค่ะแล้วอย่างในเรื่องของโครงการอาเซียนนะคะที่ท่านได้พูดถึงค่ะ
คือในอนาคตเนี่ยอีสานมัน gateway ที่ไปสู่ เพื่อนบ้าน เพราะประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกพอดี ก็คือจะเป็นเหนือใต้ออกตกเราติดชายแดนหมดเลย
ค่ะ
นี่เราก็ดูอีสานนี่ก็เป็นหนึ่งใน gateway จะเป็นทางด้านหนองคายและทางด้านนครพนมต่างๆ หรือบนราชธานีเนี่ยเราคิดว่าอีสานต่อไปน่าจะมีความเติบโตที่สูง การเดินทางจะสูง การเข้ามาของต่างชาติก็จะสูง แล้วต่างชาติที่ประเทศอีสานก็จะเยอะมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้ามอง AEC เนี่ยเป็น domestic มาแล้วนะเขาจะเป็นในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเนี่ยเพราะต่อไปเนี่ยเรื่องของ พรมแดนมันไม่มีแล้ววีซ่าก็ไม่ต้องใช้การตรวจคนเข้าเมืองก็จะน้อยลง การเดินทางก็จะง่ายยิ่งขึ้นเราก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยทางอีสานน่าจะโตได้สูง เพราะว่ายังมีสิ่งที่น่าเรียนรู้เยอะและคนยังชอบไปอีกเยอะครับท่านผู้ชมที่ทางบ้านนะครับถ้าท่านได้มีโอกาสได้หยุดนะฮะหรือว่าช่วงวันหยุดยาวเนี่ยมีหลายวันในปีนี้นะครับ ลองเที่ยวอีสานเลยครับ ลองหาข้อมูลที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วดูว่า สินค้าที่นำเสนอเนี่ยตอบสนองท่านไหมขอเชิญท่านมาดูว่าอีสานมีอะไรมากกว่าที่ท่านคิดอะฮะ
เรียกได้ว่าโครงการอีสาน Let's Go ตอบโจทย์ตามไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม ใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็ลองหาโอกาสไปท่องเที่ยวตามแบบฉบับอีสาน Let's Go ได้นะคะ
และอีกหนึ่งโปรแกรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากค่ะคุณนุชทางททท.ร่วมกับบัตรเครดิตวีซ่านี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
จัดงาน Thailand Splash and Spice 2013
ค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะร่วมกับโรงแรมระดับ5ดาวนะคะแล้วก็มีร้านอาหาร มีร้านค้าคุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆถ้าใช้วีซ่า
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็น member ของบัตรเครดิตวีซ่าอยู่ อยากจะรู้ว่าได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างในเรื่องของฤดูการท่องเที่ยวฤดูร้อนอันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปชมกันค่ะ
อีกหนึ่งโครงการดีๆที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัทวีซ่าอินเตอร์เนชั่นแนลจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้ชื่อ Thailand Splash and Spice 2013 เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของกลุ่มนักท่องเที่ยวระดับ high-end ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นการส่งเสริมบริการด้านการท่องเที่ยวประเภท dining พร้อมมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษและสิทธิประโยชน์มากมายให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อให้เม็ดเงินไหลเข้าสู่ประเทศไทยโดยผู้ที่ใช้บัตรวีซ่าสามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2556 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ภูเก็ตและพัทยาต้องขอกระซิบบอกเลยค่ะว่ากิจกรรมนี้เข้ารวมสุดยอดบริการจากโรงแรมระดับ 5 ดาวร้านค้าร้านอาหารที่ดีที่สุดในประเทศไทยมาให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มรสสุดยอดของอาหารไทยกันอีกด้วย
โครงการ Thailand Splash and Spice 2013 นะคะ ปีนี้จัดเป็นปีที่ 2 นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ร่วมกับบริษัท Visa International LLC จำกัดนะคะนำเสนอโครงการ Dining นะคะ ก็คือนำเสนออาหารจากโรงแรมชั้นนำระดับ 5 ดาวนะคะ ที่จะมาเสนอในราคา one price นะคะเราเรียก one price point menu ราคาเริ่มต้นถ้าเป็นเมนูกลางวันก็อยู่ที่ 749 บาทบวกนะคะ ถ้าเป็นดินเนอร์ก็ 1,499 เป็นราคาเดียวนะคะ เป็นโอกาสเดียวที่ทั้งคนไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะได้ลิ้มรสอาหารจากกุ๊กฝีมือระดับ 5 ดาวมานำเสนอนะคะ โดยนอกจากจะเป็นโรงแรมดังๆ ทั้งกรุงเทพ ทั้งพัทยา แล้วก็ภูเก็ตเชียงใหม่แล้ว ยังมีร้านอาหารดังในห้างดังๆ ไม่ว่าจะเป็น Terminal 21 เกสรพลาซ่าหรือเซ็นทรัลนะคะ ร่วมโครงการกับเรา รวมทั้งร้านอาหารดังที่เป็น The Must ทั้งหลายนะคะ ซึ่ง รายการดีๆ เช่นนี้จะมาเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคม โดย เพียงแต่ท่านแสดงบัตรวีซ่านะคะ ใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าท่านก็จะได้รับส่วนลดมากมายนะคะ นอกจากเป็นราคาพิเศษแล้ว